บางทีเพื่อนซี้ก็ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะ ฉันมาแล้วเซอร์ไพรส์จ้าเพื่อนจ๋า เธอได้กลิ่นหอมหวนทะเลนั่นไหม อีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะได้ไปลันลาที่ชายหาดกันแล้ว <laughs> ว่าแต่เอาชุดว่ายน้ำมากันไหมเนี่ย เตรียมน้ำไว้ดับกระหายด้วยนะ เอาเอาไม่มานั่งหน้าด้วยกันเหรอ โทษทีนะ แต่ว่าฉันจะนั่งกับแฟน แต่เพื่อนซี้ของคุณไม่มีวันพูดแบบนั้นหรอก ว่าแต่ฉันจะต้องไปนั่งข้างหลังเหรอ ใช่จ้ะ ที่รักษาไปนั่งข้างหลังเลย โอเค โอเค ปังมาก ปะปะไปกันเถอะ อุ๊ยอุ๊ยเกือบลืมอีกคนนึงแน่ การไปเที่ยวทะเลน่ะมันสนุกสนานสุดๆเลยล่ะ และถ้าเพื่อนซี้ของคุณไปด้วยแล้วล่ะก็ มันก็ยิ่งจะเลิศไปใหญ่ โอ้ย วันนี้ร้อนชะมัดเลย ทากันแดดให้หน่อยได้ไหมอ่ะ อือหือ ได้สิ กันแดดตัวนี้เลิศอยู่นะ ซื้อมาจากไหนอ่ะ และถ้าเป็นเพื่อนซี้ก็ต้องผลัดกันทาให้กันอยู่แล้ว
หืม
ก็แค่เตรียมตัวเตรียมใจรับอะไรที่มันแผลงๆนิดหน่อย <laughs> ว่าไงคนสวย โอ้โหผิวแทนสวยจังเลย ใช้ครีมกันแดดยี่ห้อไหนเนี่ย <laughs> และเพื่อนแท้นั้นแค่มองตาก็รู้ใจทันที ถือกาแฟให้หน่อยสิ อืม ทิ้งเลยใช่ปะ โอเค โอเค ได้ได้ โอเค ขอบใจนะ ขอกาแฟคืนหน่อย กาแฟอะไรอ่ะ ก็กาแฟของฉันไง เอาฉันก็คิดว่าเธอกินหมดซะแล้ว เฮ้โทษทีนะ ส่วนหนุ่มๆก็ถือเป็นเครื่องวัดว่าคุณกับเพื่อนรักกันมากแค่ไหน ในขณะที่กำลังเดินเดินกันอยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเจอผู้ชายหล่อล่ำ โอ้ my god หล่อล่ำมาก ไปไปไปจีบเลยสิ ไม่อะเธอนั่นแหละไปเถอะ คนนี้เหมาะกับเธอนะ ไม่หรอก พวกเธอดูเหมาะสมกันมากกว่า ไม่มีทางจ้ะ จะจีบก็ไปจีบสิ ถ้าเกิดว่าไม่จีบก็ไปกันเถอะ ว้าวว้าวก็ได้ งั้นก็นกทั้งคู่ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าคุณไปกับเพื่อนสนิท <laughs> วายผู้หล่อจัง ล็อกเป้า ฉันจอง เขาเป็นของฉันนะ ข้ามศพฉันไปก่อนเถอะอ๋อได้เลย เตรียมตัว ระวัง ไปไป โอ้โห นั่นมันสงครามชัดๆ ใครดีใครได้แล้วกันนะ เฮ้ ดูสิ ของลดราคา ไหนไหนไหนเฮ้ย หลอกฉันเหรอ มานี่เลยนะ อย่าตัวแสบ โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย ซอมบี้บุกเมืองเหรอ ป้าป้าหนีกันดีกว่า การไปเดินเล่นกับเพื่อนเป็นอะไรที่แสนจะหนุกหนาน ซินดี้ ออกมาเร็วๆ โทษทีนะ ฉันถูกกักบริเวณน่ะ ไปไม่ได้ อ้าวเหรอ แย่จังเนาะ งั้นฉันไปละ แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อน แต่ถ้าเป็นเพื่อนซี้กันจริงๆแล้วล่ะก็ ก็คงไม่ถอดใจง่ายๆหรอกนะ เฮ้ ฉันโทรหาตั้งหลายรอบแล้ว ทำไมไม่รับสายฮะ ลงมาเร็วๆ
หืม
โดนกักบริเวณเหรอ โอ้ย เวรกรรม เวรกรรม แต่ว่าฉันยังพอมีวิธีนะ กักบริเวณหมายถึงห้ามออกจากบ้าน แต่ไม่ได้ห้ามเข้าบ้านนี่นาใช่ปะ เอาผ้าปูที่นอนมามัดต่อกันแบบนี้ อีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้วล่ะ Yes เราได้อยู่ด้วยกันจนได้เนอะ เพื่อนแท้ก็คือจะไม่โกรธเพื่อนถ้าเกิดว่าไปงานปาร์ตี้แล้วดันใส่ชุดที่เหมือนกันเป๊ะไปอีก
หืม
แต่ยังไงซะเราก็หนุกหนานกันได้ใช่ปะ มามามาเต้นกันเลย ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นเซเลบใน ไอ จี ก็อย่าปล่อยให้ ไอ จี ล้างเชียวล่ะ ว้าวๆ ทุกๆอย่างดูสวยงามปะปะไปถ่ายเซลฟี่กันแล้ว ขยับเข้ามาใกล้น้ำหน่อยสิ เอียงคอนิดนึง แขมวพุงด้วย ปังมากจ้ะเพื่อนจ๋า และนี่คือตอนที่เพื่อนซี้ถ่ายรูปให้กัน ไปตรงน้ำไหม นั่งตรงนั้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม มาแล้ว รูปนี้เบอร์ดี้แน่ๆ เบอร์ดี้ในน้ำ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปได้แล้วจ้ะ คลิปจะต้องตลกมากแน่ๆเลย โอ้โห แกแก กางเกงของฉันมันเปียกไปหมดแล้วเนี่ย เอ้ย หนังงูพิษ การพูดคุยกันก็ถือเป็นสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์นะ อุ๊ยอุ๊ย เพื่อนของฉันโทรมาแน่ โทษที โทษที ฉันออกเดทอยู่อ่ะ เดี๋ยวโทรกลับนะ อ่าฮะ เมื่อกี้เธอว่าไงนะ แต่ถ้าเพื่อนซี้โทรมา รูปก็จะประมาณนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ย จริงเหรอแก เลิศมากเลิศมาก
อือหือ
พอฉันเห็นลิปสติกสีนั้นนะ ฉันนึกถึงเธอทันทีเลย ไปทะเลเหรอ อือฮึ ไปสิ ไปสิ ฉันก็อยากไปเหมือนกัน จะคุยกันอีกนานไหมเนี่ยหึงั้นขอบายแล้วกันนะ เหมือนซินดี้ก็ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่า ไมเคิลไม่พอใจ วันนี้ฉันไปกินสลัดมาด้วยแหละแก เอ้ย อร่อยมากๆ นี่นี่อยากให้ไปลอง บางทีการแปลงโฉมมันก็ไม่ได้ออกมาตามที่คาดไว้สักเท่าไหร่ ว้าว ผมทรงใหม่เหรอ อืม เข้ากับเธอดีนะ มันดูเท่สุดๆเลยล่ะ งั้นฉันขอลองทำบ้างดีกว่า ก็มีแต่เพื่อนซี้เท่านั้นแหละที่จะกล้าพูดความจริง โอ้โห เธอทำอะไรลงไปเนี่ย เฮ้ย รู้ตัวไหม เธอดูเหมือนเพื่อนบ้านของฉันเลย เพื่อนบ้านที่อายุ แปดสิบห้านะ <laughs> โอ้โห ไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะ ฉันก็ชอบอยู่ ทรงผมนี้อะนะ
อืม
เธอชอบเหรอ ล้อกันเล่นแน่ๆเลยใช่ไหม Yes อยากจะไว้ผมสั้นมานานแสนนานแล้ว แล้วอยากจะได้เสื้อลายแบบนี้ไหม <laughs> อุ๊ย เยบ้านี่โถโถ ไม่เอานะ ยังไงเธอก็ต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ไปอีกนานแสนนาน <laughs> ฟ้าหลังฝนมักสวยงามเสมอแล้วนะ แต่การโดนเทมันก็ยังยากอยู่ดี
หืม
คุณจะต้องไปคุยกับเพื่อนเดี๋ยวนี้เลย นึกออกไหมอะแบบว่าอืมว่าไงนะตอนนี้ยังคุยไม่ได้อะฮัลโหลฮัลโหลแต่ถ้าเป็นคนอื่นก็คงทำแบบนั้น แต่กับเพื่อนซี้แล้วล่ะก็ไม่มีทางไอ้งั่งนั่นมันอยู่ข้างในใช่ไหมฮะน้อยแน่มาสั่งสอนเขาให้เข็ดหลาบสักหน่อยเป็นไงกล้ามาทำให้เพื่อนของฉันเสียใจต้องเจอแบบนี้เดี๋ยวเราจะใช้ทิชชู่พันรอบๆบ้านไปเลยนี่แน่นี่แน่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแย่แล้วแย่แล้วรีบเผ่นหนีกันเร็วนี่สำหรับสิ่งที่แกทำกับซินดี้ไอ้งั่ง ใครจะไม่ชอบนอนค้างคืนบ้านเพื่อนกันล่ะใช่ปะเอาละเอาละถึงเวลานอนแล้วเธอจะให้ฉันนอนบนเตียงเหรอก็ใช่นะสิก็เธอเป็นแขกนี่แล้วเธอนอนไหนอ่ะก็ที่พื้นนี่แหละสบายหายห่วงมาก แต่ถ้าเพื่อนสนิทกันจริงๆก็คงจะเป็นประมาณนี้เฮ้ยขึ้นมาทำไมเนี่ยเฮ้ยขยับไปสิมีที่ว่างตั้งเยอะแยะแล้วก็ไม่ต้องมาต่อรองด้วยไม่หรอกฉันก็แค่รอให้เธอหลับแล้วก็ นี่แน่ลงไปนอนข้างล่างซะดีๆ <laughs> ฝันดีนะจ๊ะเพื่อนจ๋า วันนี้มีคนจัดปาร์ตี้ด้วย เพื่อนสุดที่รัก เพื่อน love จ๋าสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะฉันเอาของขวัญมาให้เธอด้วยนะมีขนมแล้วก็แชมเปญ
Hmm.
เซอร์ไพรส์ และนี่คือสิ่งที่เพื่อนซี้จะพูด ของขวัญก็ฉันนี่ไง แต่ยังไม่หมดนะ พ่อหนุ่มคนนี้จะมาเต้นให้เธอดูคืนนี้ฉันอยากจะได้ปาร์ตี้แบบนี้มาตลอดเลยโอ้ยขอบใจนะจ๊ะเพื่อนจ๋าก็ฉันเป็นเพื่อนสนิทเธอนี่เต็มที่ไปเลยนะเพื่อนเพราะว่าวันนี้เป็นวันของเธอแล้ว เพื่อนก็สำคัญอยู่นะแต่ข้าวเที่ยงสำคัญกว่าเยอะอืมแซนด์วิชไส้กรอกชีสยืดๆแหม่สุดยอดจริงๆและแล้วเพื่อนก็มาบ้านพอดีพอดีอืมหอมจังแบ่งให้กินหน่อยจีอือหือได้สิฉันจะหั่นบางๆให้แล้วกันนะอ่ะเอานี่ไป
Hmm.
ขอบใจจ้ะเธอนี่มันเชฟกระทะเหล็กชัดๆไม่เคยเห็นใครสไลด์บางขนาดนี้มาก่อนเลยแม้แต่ในร้านอาหารหรูๆ FaceTime กับเพื่อนซี้ตอนป่วยน่ะช่วยให้มีกำลังใจขึ้นตั้งเยอะแน่ <coughs> ฉันไม่ค่อยสบายอ่ะ อืมไม่ค่อยเหรอดูท่าจะไม่ไหวแล้วนะแต่เชื้อโรคไม่ติดต่อผ่านทางโทรศัพท์หรอกใช่ไหมล่ะเคเคเคถ้าเกิดว่าดีขึ้นแล้วก็โทรมานะ แต่ไม่มีไวรัสตัวไหนหยุดเพื่อนซี้ของคุณได้เหรอไม่ไม่ไม่อย่ามาจูจุ๊บฉันสิฉันยังป่วยอยู่เลยนะโอ้ยขอบใจมากเอามาเลยเอามาเลยฉันเอาผลไม้มาฝาก แล้วก็มีเรื่องจะเมาท์มอยด้วย <laughs> ก็แล้วแต่นะฉันเตือนเธอแล้ว อย่างน้อยๆก็ป่วยด้วยกันสนุกสนานดีออกว่าไหม นี่ไงแข่งขันกันสั่งขี้มูกได้ด้วยแฮะฉันว่าเราคงได้ทุบสถิติโลกแน่ๆถ้าในโลกนี้จะมีอะไรสนุกไปกว่าการช้อปปิ้งกับการพูดคุยเม้าท์มอยก็คงเป็นการกินเค้กนั่นแหละอืมแค่มองดูเฉยๆก็รู้สึกดีแล้วอืมอร่อยเวอร์ลองชิมหน่อยไหมอ่าจะให้กินต่อคนอื่นมันก็แปลกๆไหมอะถึงจะเป็นเพื่อนกันก็เถอะไม่ไม่เป็นไรดีกว่าแต่ถ้าเป็นเพื่อนซี้จะทำยังไงตอนเห็นเค้กน่ะเร็วยิ่งกว่าสายไฟซะอีกไม่ต้องถามอะไรทั้งนั้นอร่อยมากเฮ้ยเอาสักคำไหมเพื่อนซี้ไม่รังเกียจกันแน่ๆพวกเราก็เหมือนพี่น้องกันนั่นแหละโอ๊ยตายตายฟันผุแน่ๆเลยแต่ก็ช่างเถอะก็มันอร่อยนี่นาใช่ปะใช่ใช่ใช่อร่อยเนอะคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมมีเพื่อนคนไหนที่พอจะเรียกได้ว่าเพื่อนซี้ได้หรือเปล่าคอมเมนต์บอกให้เรารู้ได้เลยนะคุณชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเลยนะแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Channel ยังไงล่ะ